มาแล้วนะครับสถิติของสลากดิจิทัลที่มีการจำหน่ายผ่านแอปเป๋าตังตลอดปี 2566 ที่ผ่านมาตั้งแต่งวดวันที่ 17 มกราคม 66 จนถึงงวดสุดท้ายของปีคือ 30 ธันวาคม 66 นะครับมีการจำหน่ายไปทั้งสิ้น 37,310 ล้านบาทครับและมีผู้ใช้งาน 20 ล้านครั้งต่อเดือนจำนวนสลากที่ถูกรางวัลอยู่ที่ 6,500,000 ใบและที่สำคัญก็คือคนที่ถูกรางวัลที่ 1 ในสลากดิจิทัลแอปเป๋าตังอยู่ที่ 199 คนนะครับมีเพื่อนผมท่านไหนบ้างไหมเป็น1ใน 199 คนนี้ขอแสดงความยินดีด้วยส่วนจังหวัดที่มีคนถูกรางวัลสูงสุด 3 อันดับแรกแน่นอนครับกรุงเทพมหานครเพราะว่าคนซื้อเยอะตามด้วยนนทบุรีสมุทรปราการนะครับและเลขท้าย 2 ตัวที่ออกซ้ำบ่อยที่สุดคือ 91 กับ 99 อีกหนึ่งข้อมูลสำคัญครับคนที่ถูกรางวัลที่ 1 มากที่สุดถูกมากถึง 22 ใบรับเงินรางวัลไปร่วมๆ 132 ล้านบาทเป็นญาติใครขอฝากแสดงความยินดีด้วยนะครับขณะเดียวกันทางประธานบอร์ดกองสลากครับคุณลวรณแสงสนิทให้สัมภาษณ์เอาไว้ล่าสุดในวันนี้ครับ 12 มกราคม 67 ถึงความคืบหน้าในการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นก็คือสลาก N3 นะครับเพื่อเอามาใช้ต่อสู้กับหวยใต้ดินโดยเฉพาะเลยครับคุณลวรณบอกว่าเดี๋ยวช่วงกลางปี 67 นี้จะเริ่มต้นการทดลองเป็นแซนด์บ็อกก่อนเพื่อจะดูซิว่าช่องทางในการจำหน่ายรวมถึงราคาจำหน่ายนั้นเหมาะสมหรือไม่สามารถต่อสู้กับหวยใต้ดินได้หรือเปล่าย้ำอีกทีนะครับว่าสลาก N3 นั้นจะมีอยู่ด้วยกัน 4 รางวัลครับคือรางวัล 2 ตัวท้ายรางวัล 3 ตัวรางวัล 3 ตัวสลับและรางวัลแจ็คพอตนะครับซึ่งรางวัลแต่ละงวดนั้นอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับยอดจำหน่ายกับจำนวนคนที่ถูกรางวัลครับยังไม่หมดนะครับตอนนี้ทางกองสลากเขาเตรียมจะมีการศึกษาออกผลิตภัณฑ์ใหม่เพิ่มเติมมาอีกเพื่อจะใช้ในการต่อสู้กับหวยต่างประเทศโดยเฉพาะเลยครับเนื่องจากหวยต่างประเทศบางประเทศนั้นออกถี่เหลือเกินเป็นรายสัปดาห์บ้างเป็นรายวันบ้างแล้วมุมมองเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าถ้ากองสลากบ้านเราจะมีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อมาใช้ต่อสู้กับหวยต่างประเทศคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ว่านี้รูปร่างหน้าตาหวยตัวใหม่ต้องเป็นอย่างไรแสดงความเห็นเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ